แล้วก็ใต้เลือดก่อน <laughs> ลูกตาลลูกโนด
หัวเรียบเอง ดูกัน มาตาดูเลย
เดี๋ยวนั้นให้แกคุย เดี๋ยวว่าปั้นปั้น เสียลาว
บ้านพี่บุญหน้าตายน่ะตัว
ไอ้ยาตาเนี่ยตาเนี่ย ตาเลย ตาเนี่ยแม่
ยืนตรงเพลงอยู่ ตั้งตำเล่านะ ได้ นึกว่านางก้อมว่า
ใช่เลยมันไล่ตาเลยมีตาโกงโกงมั่งตา
กูดีเลย ว่ามีหน้ากู
จะลงรถกันไอ้นี่
ฮะ
จะลงรถ
ไม่ใช่ นี่ก็พอเป็นแรงไป พอต่างๆ
ประมาณ เล่นได้ไม่ถึงเลย ปีกำลังปัดไอ้ดอยสมัย
เอาไปเพาะ มันหอกนะ
ฮะ
แล้วจะเอาจาวข้างในมัน
ฮะ
เปล่าจาว
ผ่าจะไปทำอะไรฮะ
เอาไปเชื่อม ทำขนมหวาน
เราไปทำแล้วเอาไปส่งไปที่ไหนฮะ
อ๋อส่งเพชรบุรีครับ
เราทำเองหรือว่าเราเขามารับไป
ไม่ส่งไปเองส่งไปให้คนที่เพชรบุรี
เราส่งไปดิบๆอย่างนี้หรือต้องไป
ครับ
ต้องไปทำเอง
อย่างนี้เขาไปทำเองเขาไป ผมไปแปรรูปเอาเอง
กี่วันเราจะส่งครั้งอะฮะ
อ๋อตอนนี้ก็อาทิตย์นึงก็ประมาณ 3-4 ครั้ง
อาทิตย์
4 ครั้งถึง 5 ครั้งครับ
4 ครั้งอาทิตย์หนึ่ง4 ครั้ง 5 ครั้ง
ครับ
ครั้งละประมาณ
50,000 50,000 ถึง 55,000
ต่อลูกหรือลูกอะไร
เม็ด
เม็ดใช่ไหม
ครับ 55,000 คันรถ 55,000มันเป็นรายได้เสริม มันไม่ใช่รายได้หลัก แต่ว่าปีเราทำได้แต่ 2-3 เดือน
ปีหนึ่ง
3 เดือน
3 เดือนทำไมฮะ
เริ่ม แต่พฤษภา
ฮะ
ปีนี้ก็เริ่มมิถุนาแล้วปีนี้
ฮะ
เพราะตอนนี้ฝนมันตกชุก
ฝนตกฮะ
ถ้าฝนมันเก็บไม่ได้นะ มันมีน้ำมีหญ้ามันรกขึ้นรกอะปีนี้
อ๋อ ถึงเลยเริ่มตั้งแต่เดือน
ก็ปกติเริ่มพฤษภา
อ่า
มิถุนากรกฎา
อ่า
สิงหาก็จบสิงหา สิ้นเดือนสิงหาแล้วก็หมดแล้ว
ทำไมถึงมัน ทำไมมันมีแค่นั้นเพราะอะไรฮะ
ก็มันไม่มีลูกสุกแล้ว
อ๋อลูกสุกที่มันหล่นเองหรือเปล่า
ครับหล่นเอง
อ๋อ